สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ พามาชมบ่อดินของทีมงานหงฟ้า บวกสอรุ่งเรืองทรัพย์ วันนี้เขาตักคู่ครับ ชั่วโมงนี้ตักคู่เลย โกเบ เอส เค หนึ่งสามห้า เอส อาร์ ตูดสั้นทั้งคู่ครับ คันนี้จอดอยู่เนี่ยคันอยู่ด้านหน้าเนี่ย คันนี้เป็นแอร์ธรรมชาติครับ เท่าแก่ขับเองนะคันนี้เท่าแก่ภัยแต่ตอนนี้ไปแล้วครับ ไปแล้ว ได้เวลาพักพอดี เหลืออยู่คันเดียวครับ เหลืออยู่ คันของ สอรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ คันของเสียสุเมฆ คันนี้คันของพ่อครับ ของพ่อกับของลูกตักคู่ครับวันนี้ บ่อดินนี่โอ้โห สุดยอดเลย ดินทราย วิ่งได้ทั้งปีทั้งชาติครับ ขุดลึกด้วย เมตรกว่า มาแล้วครับ อีซูซุล็อกกี้สีขาว คันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะครับ เจ๊คำภูครับ คันนี้แม่ครับ แม่ขับเองเลย <laughs> ธุรกิจครอบครัว <laughs> นี่เป็นธุรกิจครอบครัว
แม่ว่าแม่
สวัสดีครับเจ๊
ไหนมาใช้ลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าโอ้ยดีดีดี
บ่พักบ่หยังเลยเนาะเจ้านี่เนาะ
อันว่าอยากพักอยู่มันแบบงานแนมฝนเนี่ยล่ะ
เดี๋ยว
มันบ่ได้อยากกี่เที่ยวมันไม่ค่ำหรอก
<laughs>
แล่นไกล ที่ลูกว่าให้แล่นซอยกันเลย สิได้แล่นตัว
อ่า
เป็นจังไดธุรกิจ
ธุรกิจกลับไปเรื่อยๆ
หาให้แหน่งานนั่น หาพ่องานใหญ่
<laughs> รถผมก็จอด
เด้
คนขับ ไถหน้าอยู่
อ๋อ
แต่แม่นคนขับบ้างเดี๋ยวมาเรียนน้ำดูอยู่นี่อะ
จ้า มันก็มีซ้ำนี่ล่ะก็สิบ่มพอผลนี่ล่ะ
ขุดไปฮอดไสนี่ เบิดโน่นนี่บ่
ไปฮอด โอ้ยแกนั่นล่ะ
อ๋อที่ที่
พอแกน่ะ
ตัดไว้นี่บ่
แม่ บ่กล้ารับเรื่องนี้เพิ่นดอกมันก็เป็นเหมาเสียดายดี งานเดียวดีกว่า
อ๋อตัวนี้นะตัวถมอยู่นี่นะ
บ่ มันมีอยู่สองสามเจ้าอยู่แต่ว่าลูกบ่อยากเหมาก็เลยบ่ได้กัน
อืม มันเหมามันกัลำบากเนาะน้ำมันกับแพงเนาะ
มันมันแพงโพดแล่นก็บ่พอสิได้
ซูเมอร์นี่ขอ ในฐานะที่อยู่มาในวงการนี่โดนเนี่ยเรื่อง ราคาเดี๋ยวเขาจะขอขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงมันยากหรือมันง่าย
มันยาก นี่แต่อยากดันลงผู้เอาดินน่ะเฮานี่พอแห้งแล้ว
<laughs> เออ
กะ ผู้เอาง่ายก็ง่ายแม่ล่ะ
รถรถกับหลายนะแม่นบ่
ผู้เอาง่ายก็โอ้ยเห็นใจเพิ่นจังซี่เพิ่นก็ให้เพิ่นบ่ต่อบ่ขอ
ครับ
เพิ่นนี่ไปงานนอกหลายแต่สามร้อยเด้
สามร้อยเลย
สองร้อยแปดสิบสามร้อยเลยคันงานบ่เกียดงานแบบ
อ่า
บ้านนอกเฮาบ้าน
เทธรรมดา
เด้ธรรมดา ก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดเฮาสิอยู่ได้เฮาสิไป เฮ็ดจังไดมันสิลงน้ำมัน <laughs>
<laughs>
ฮะ
น้ำมันก็แพง
พอไป
สิพักเที่ยงไปดิ
จักหน่อยนี่ละ
ป้าเราว่าเราจะไปเบิ่งมวยแล้วเอาไปแล้วคุณ
แม่กินก็ แม่กินก็ซื้อมาให้เรา
ไปแล้วครับ
บ่
<laughs> ป้าวายานว่าท่านมวยไปก่อนเลยมาโจรรถไปโค้ได้ไปเลยวะ
นั่น เราอ่ะวันอาทิตย์
ครับ เอาจวดเจ้จวด
มารถหยัง ไม่ค่อยเห็นรถ
ฮะ
เจ้ามารถ
นั่นนั่นนั่นรถเหลืองๆนั่นเอาซุปไปโฮมอยู่ค่ะ
โอ้ ไปลมบัง
<laughs>
เอาอะไรไปไปพักนะ เอาโปรโมทให้น้ำในเด้อรถของป้าเด้อผู้ใดเสียเอาดิน
อ่ารถหงฟ้านะครับ
คนนี้มีตลอด
เบอร์โทรเบอร์โทรบอกเบอร์โทรนะเขาเจ้าจะได้โทรได้
อ๋อบอกว่าโทษเตีย
เออ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดหกสี่
แปดหกสี่
ศูนย์สองเก้าห้า
ศูนย์สองเก้าห้า
รถของป้าถมดินบ้านหนองกก
อ่าหงฟ้าถมดิน
ส่งถึงทีเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงรับสายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
จ้า
ติดต่อเบอร์นี้เลยครับ ในเขตของอำเภอ พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามไปแล้วครับ เฒ่าแก่ใหญ่ครับแม่ย่านางของทีมงานเลยครับ ต้นตำรับทีมงานหงฟ้า เสียภัยเจคำโพ แต่เสียภัยนั้นไปแล้วครับไปดูมวยแล้วครับ เป็นธุรกิจครอบครัวครับ ทีมงาน เสียสุเมฆก็ ขับรถไถอยู่ดันดินอยู่หน้างาน ครับ ส่วนน้องชายเสียสุเมฆ นะครับ อ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อเสียสิทธิ์นะครับ ก็มีหกล้ออีกหนึ่งคัน วันนี้ ไม่รู้มาวิ่งหรือเปล่า อ้าวมาอีกแล้วครับ นี่ถ้าเกิดว่ามันแห้งๆเนี่ยมันก็จะเด้าหน่อย แต่ว่าชั่วโมงนี้ก็ฝนตกหลายวันครับ ป้าสวัสดีครับป้าเป็นไงสบายดีบ่
สบายดีเออ
<laughs> ได้จังเที่ยวแล้วนี่
เออได้เยอะสามสี่เที่ยวห้าเที่ยวมาสวยๆ
แลนสวยๆบ่
อ่าทางสวยๆนี่ล่ะ
เบิดมือก็สิว่าแม่นที่ยี่สิบอยู่บ่เนาะ
บ่ฮอดดอกสิบกว่าเที่ยวนี่ล่ะ
ระยะทางที่แลนนี่มันไกลไปไหนป่ะประมาณไหนบ่
สี่ห้ากิโลสี่โล
ขาเดียวบ่
แม่น
สี่โล
อ่าสี่โลเลยเพราะว่ามันก็
ยังบ่ทันได้แลนเต็มมือจังมือ
แม่นถ้าเต็มมือมันก็ได้แค่ถ้าเขาพยายามมันก็ได้แค่สิบกว่าเที่ยวนี่ล่ะ
อ๋อช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะ
แม่นมันก็เที่ยวหนึงก็เที่ยวละร้อย
พันหนึ่งเนี่ยม่อมมือบ่
บ่บ่มือบ่บ่บ่มือ
บ่ สองพันหาแล้วเดี๋ยวนี้แม่นบ่
แม่นอันหนึ่งนี่บ่ได้บ่มือเลย
เออมองได้
เที่ยวร้อยบ่ทันฮอดค่ำแล้ว
ที่ไหนก็แย่หมดเนาะป๋า
ครับผมครับผม
อ้าวเป็นกำลังใจป๋า
ครับผมขอบคุณครับ
น้ำมันแพงครับ เห็นใจทีมงาน ราคาก็ขยับขึ้นก็ลำบาก ออกมาแล้วครับโอ้เด้าเด้ามันจะเด้าถ้าเกิดมันไม่เปียกนี่มันเด้ากว่านี้เนาะป๋าป๋าไม่ยอมครับควันดำปีแล้วครับโอ้ควันดำปีเลย อากาศร้อนๆครับ ไปแล้ววันนี้อากาศร้อนมาก ฮีโน่เมกาครับ จังหวะออกตัวแล้วมัน มันจะเด้า เพราะว่ามันเป็นดินทรายครับ ในเขตของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มหาสารคามนี่ก็ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่แล้วครับ ที่ว่าดินนี่ เป็นทรายผง ถ้าแห้งๆแล้วรถบรรทุกเข้ามานี่เรียบร้อยครับ เด้าอยู่ทั้งวันแหละ อากาศร้อนมาก ตักสบายเลยครับ นานเลยกว่าจะได้ขยับตัวครั้งหนึ่ง ดินก็ตักง่ายด้วย แป๊บเดียวเต็ม ปล่อยตัวครับ เนี่ยจังหวะออกตัวมันจะเด้า พอเด้าแล้วมันจะเสียจังหวะ ไปแล้วครับ นู่นอีกคันมาแล้ว เดี๋ยวกวนคนขับแมคโครก่อนเสียนั่น
ครับผม
ขับสองคันให้ดูหน่อยวะ
โอ้โห
พอตักคันนี้เสร็จปั๊บวิ่งไปขึ้นคันโน้นอีก
คันนั้นมันที่ว่าไหวหรอกแอร์ว่ามี
แอร์ธรรมชาติเป็นวะ
แอร์ธรรมชาติแอร์กี้ว่าไหว
<laughs>
แต่ขนาดที่ในแอร์ยังร้อนอยู่
เดี๋ยว เอามาแล้ว โอ้ มาแล้วครับ โอ้จังหวะถอยเข้ายังเด้าเลยครับ ฮีโน่เมกาห้าร้อย ตามมาติดๆครับ ล็อกกี้ นี่ เสียนันบอก ไม่ไหวไม่ไหวคันนี้แอร์ธรรมชาติ นะครับ คันนี้ป๋าภัยขับได้คนเดียว กระจกไปขุดตอ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปขุดตอแล้วครับแล้วตอมันมาฟาดกระจกแตก ยังไม่ได้สั่งมาใส่นะครับ ถ้าใส่กระจก เข้าไปก็จริงๆนะมีแอร์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีกระจกก็เลยไม่ได้ใช้แอร์ ใส่กระจกไปก็ดูดี เหมือนเดิมแล้วครับ ก็เป็นอุบัติเหตุระหว่างการทำงาน ขุดตอขุดต้นไม้ครับ ระมัดระวังกัน สำหรับ เหล่าบรรดานักขุด ทั่วฟ้าเมืองไทย ปล่อยตัวครับ คันนี้เด้าเบาๆครับ เด้าเบาๆ เราจะปิดท้ายกันที่ Isuzu Rocky สุดหล่อคันนี้ครับ นี่ก็เป็นรถของ เสียสุเมฆ นะครับ ก็จ้างคนขับ เสียสุเมฆนี่ขับรถไถดันดินอยู่ บางวันก็จะเห็นขับหกล้อ บางวันก็เห็น ขับรถแบ็คโฮ บางวันก็วิ่งหางาน หางานป้อนให้ทีมงานครับ ทั้งเจกัมพู ทั้งเสียสุเมฆ สุดยอดเลยทุก ครอบครัวหงฟ้านี่ ต้องบอกเลยครับ สู้จริงๆครับ ปล่อยตัวไปแล้วครับ ท่อดังลั่น หมดนะครับ นี่ทีมงานก็ นอนกันอยู่ที่บ่อดินเนี่ยครับ ขุดลึกมาก ดินสวยๆด้วยดินทราย เจอกันใหม่ครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ